สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีคำถามครับอาจารย์เจี๊ยบ เขาบอกงี้ฮะ อยากทราบเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนการยื่นแบบภพ36ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มนะฮะ แล้วก็ภงด54ก็คือภาษีเงินได้ ทางสำนักงานบัญชีให้ใช้ rate ก่อนวันที่จ่ายเงิน1วันถูกต้องไหมคะ ตรงนี้เบื้องต้นคุณต้องรู้ก่อนนะฮะภพ36นี่คือการที่เราจ่ายเงินค่าบริการไปต่างประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มส่วนภงด54เป็นเรื่องของการจ่ายภาษีเงินได้2 ถึง 6ไปต่างประเทศให้กับนิติบุคคล คุณก็ต้องจ่ายเงินไปต่างประเทศอีกทั้งสองอันนี้คือจ่ายเงินออกนอกประเทศหมดเลย แล้วปกติมันใช้อัตราอะไรอาจารย์เจี๊ยบมันเป็นยังไงไอ้5436อ่ะ
ก็คือเขาบอกอยู่แล้วอะนะคะว่าเป็นกรณีของการจ่ายเงินใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เอกสารการจ่ายเงินไปต่างประเทศ
อืม อืม
ก็คือเวลาที่เราจะจ่ายเงินไปต่างประเทศเราก็จะมี คำร้องขอโอนเงินไปต่างประเทศใช่ไหมคะณวันนั้นเลยและเราก็จะเอาเงินไทยของเราเนี่ยไปแลกเป็นเงินตราต่างประเทศที่ธนาคาร
อืม อืม
แล้วก็โอนเงินตราที่เป็นต่างประเทศที่เราได้แลกไว้แล้วเนี่ยนะคะไปชำระค่าสินค้าค่าบริการอะไรต่างๆที่ต่างประเทศ
อืม
ค่ะทีนี้ณวันที่เราจ่ายเงินเนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเราใช้เงินไทยกี่บาท
ใช่
ในการไปแลกเงินตราต่างประเทศเพราะฉะนั้นมันจะมีอัตราแลกเปลี่ยนให้อยู่แล้วณวันจ่ายเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะยื่นแบบภพ36ค่ะเราก็ให้ใช้หลักฐานในเรื่องของ
อืม
ใบโอนเงินต่างประเทศณวันที่เราจ่ายเงินได้เลยไม่จำเป็นต้องใช้ก่อนหน้าค่ะ
อันนี้36
36
54ก็เหมือนกันไหม
เหมือนกันเลยค่ะอาจารย์
ก็คือเราจะรู้อยู่แล้วเราจ่ายเป็นเงินไทยเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วทำไมเขาถึงมาพูดในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน1วันก่อนการจ่ายเงินมันอาจารย์เจี๊ยบคิดว่าเขาน่าจะสับสนกับประเด็นอะไร
คิดว่าน่าจะสับสนกับเคสนำเข้าส่งออกค่ะอาจารย์
เป็นยังไงครับ
กรณีนำเข้าส่งออกนะคะ เราเนี่ยยังไม่ได้จ่ายเงินไปยังต่างประเทศแต่เราต้องรับรู้ราย
ตั้งหนี้
ใช่ค่ะรับรู้รายได้รับรู้ค่าใช้จ่ายต้องตั้งหนี้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นกรณีตั้งหนี้เราจะต้องแปลงค่าเงินตราต่างประเทศให้เป็นเงินบาทไทยก่อน
ครับ ครับ
ซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนที่เราจะใช้นะคะก็จะมี2กรณีก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารพาณิชย์ไทย
อืม
ซึ่งในทางปฏิบัติธุรกิจ SME ของเรามักจะนิยมใช้อัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งจะประกาศวันละครั้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรามองว่าเราจะบันทึกบัญชีแบบเรียลไทม์นะคะคือทันทีเนาะ
อืม
สมมุติเราจะบันทึกบัญชีวันนี้ rate ของธนาคารแห่งประเทศไทยยังจะไม่ประกาศค่ะเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีอัตราแลกเปลี่ยนสำหรับบันทึกบัญชีวันนี้เลยในการตั้งหนี้ไม่ว่าจะเป็นตั้งเจ้าหนี้หรือตั้งลูกหนี้ก็ตาม
อืม อืมอืม ครับ
ถ้าหลายๆคนก็เลยบอกว่างั้นให้ใช้ rate ของเมื่อวานเลยละกันก่อนวัน1วันนะคะมาใช้ในการตั้งหนี้แทนค่ะ
อืม อืม โอเคดังนั้นการนำเข้าหรือการส่งออกเป็นการซื้อสินค้าผ่านกรมศุลเนี่ย
อือหือ
มันมีโอกาสจะเป็นแบบนี้ได้แต่ภพ36กับภงด54ไม่มีโอกาสเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะเราจะใช้ณวันจ่ายเงินเพราะฉะนั้นณวันจ่ายเงินเนี่ยจะรู้ rate อยู่แล้วนะคะว่าต้องใช้เงินไทยกี่บาทไปแลกเงินตราต่างประเทศค่ะ
กี่บาท โอเค